นั่นอะไรอะอะไรเน่าๆอยู่ตรงนั้น อื้อตัวตัวเป็นตัวล่างอ่ะอุ้ย นี่เคยเป็นมายุนุนอยู่หรือเปล่าเอ๊ะถึงได้เจ็บปวดแล้วเราขนาดนี้ อ่าฮะ อ๋อ <laughs> ไม่มีอะไรเลยเหรอ เครื่องรางแห่งโลคาเอ้า แค่เนี้ย โอ้ ทำไมซากเองมันคุ้นๆมันไงเชี่ยเอ้ย กูไม่น่าทักเลยตัด มาดิอื้อหือตบเบาจัด เฮ้ย เอากินยาผิด อ๋อ วายวาย ชิบหายละ วาย อ่าสวัสดีครับ วายมึงตบทะลุอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ฮะ โอ้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โหต่อเฮวายู โอ้โห เฮ้ยผ่านไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วไปไง อืม ฮัลโหล วาย โอ้ อ้าวเฮ้ย วาย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอเค ฝันทีครึ่งแมปจะรั่ว โอ้โห อย่าดอทยังงี้ดิ ดาบยิงสั้นๆอยู่ เฮ้ยมูนเวลเออ วาย โอ้ โอ้ damn ma'am ma'am เออ ma'am ma'am I have a two guy. Ha Got you, ma'am. You good? เฮ้ย เฮ้ย Ma'am what the hell you doing? โอ้ ma'am Come now, ma'am. โอ้ Oh what the fuck that Hell what you do? มาเลยเจ้ทำไม frame rate มันร่วงวะ โอ้ย มัน lag มัน frame มัน frame มาก มองโอ้ยมองไม่เห็นอะไรเนี่ย โอ้ ฮะ ฮ่า มันใช่เวลาไหม มันมันใช่เวลาไหม โอ้ โอ้ย โอ้ยเอะ เดี๋ยวเจจะเจอ เดี๋ยวเจต้องเจอลำนำน้ำแข็งกับไฟ โชว์โอ้ โอ้ย shit โอ้โห เน่าดอทปิดทีเดียว ไปคุยกับล่ามมะม่วงเลย อู้ ฮ่าฮ่า โอ้ เฮ้อ อี What you doing? อ่าฮะ โช ชิเน่ เอา เอ่มโอ้ oh shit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  อู้ อ่าฮะ Thank you ma'am. โบสถ์สงครามศักดิ์สิทธิ์ What the fuck?
Those stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Messmer's flame.
Who the hell are you อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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  What? ทำอะไร โอเค เฮ้ย ฮะ ง่ายง่าย เฮ้ เก็บเย่ อึ๊บ เสียงอะไร อะไรอยู่ในน้ำ อะอะไรอะไรอยู่ในน้ำ แม่จ๋าช่วยหนูด้วย อะไรอะไรอยู่ในน้ำ โอ้โห อะไม่ได้หลอนใช่ไหม <laughs> ไม่ได้หลอน มันอยู่ในน้ำจริงๆ มันอยู่ในน้ำจริงๆ เฮ้ย <laughs> ชิบหายละชิบหายละเอ้ย ปิ้ว <laughs> เอิ่ม อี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  อี อาร์ แอล อี อาร์ แอล อี อาร์ แอล <laughs> Shit, what had I done? นั่นตัวอะไร ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่ โอ้ยโอ้ยเสียง อืม เอ้ย เดี๋ยว ฮิปโป โอ้ยฮิปโปโปโปฮิปโปโปเตมอส ว้าว เอ้ย โอ้ my god มองไม่เห็นอะไรเลยโว้ย หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่เหลือเชี่ยอะไรแล้ว เอ้ย นิดเดียว นิดเดียว เย่ เอ้ย What Holy shit who the hell are you นะ โอ้ย พวกไห่มันเป็น <laughs> นี่คือพวกไห่อะเนี่ย Oh my god Deep Lore Fantasy <laughs> Deep Dark Fantasy Oh my god, what the hell Resident Evil ฮะ อีฮ่าฮ่าเฮ้ย มีทางไม่ใช่ทางปะวะนี่อยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย What the fuck What the fuck Hello เปิดประตูอาเจอ้าวอ๋อทำไมมันมืดมืดอ้าวมืดปุ๊บ
Mongrel intruder.
เอ๊ะ Hello Who are you?
That tarnished, it seemeth. Those stripped of the grace of gold shall all meet death.
Um oh shit.
In the embrace
อ้าว my ears
of Messmer's.
อ่า Whoa. Oh my god. Hey, chill, man. Hey, hey, what is thing? What is thing? Help, bro. Help. I need help.
Those stripped of those stripped of the grace of gold.
เออฮะ ไปเลยมิมิกโอ้ย shit.
Those stripped of the grace of gold shall meet death.
What the fuck เออ
In the embrace of Messmer's.
ทำไมนั้นเลือดไม่ลดเลยอะไม่ตายไปแล้วเฮ้ย ไม่ตาย What the fuck เออ
Soul of my beloved people, in vengeance for the plague my blade on
Oh shit. อู้โอ้โห ถ้าจะแรงขนาดนี้ โอเค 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 อ่า ลืมหลบ
Grace of gold.
บราเออ <laughs> อ้าว What are you doing? No ไม่ ไม่ไม่ไม่อ่ะ อ้าย อ้า อ้าโอ้ โอ้
Was
อ่าไอ้พวกตาบอดนี่เกลียดจริงๆเลย
Abyssal serpent.
โอ้โห มาคล้ายๆกันซะด้วย เฮ้ย ไอ้หัว หน้าหัวเขายังไม่ตอบ โกหกกันนี่หว่า เอ้ย โกหกกันดิ เดี๋ยว โอ้โห
O lifeless creature, embrace thine oblivion as
โกหก ไอ้คนโกหก
Your ugliness. Ah!
What the fuck?